ขนมปุยฝ้ายนมสด ฉบับรวบรัด สูตรนี้หน้าขนมแตกสวย หอม นุ่ม อร่อยแน่นอน ท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย
ข้อสำคัญของการทำขนมปุยฝ้ายนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องเป็นไข่ไก่สดนะฮะ แล้วก็น้ำที่ใช้นึ่งเนี่ยไม่ควรอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไป ระดับที่เหมาะสมเนี่ยคือประมาณครึ่งหนึ่งของซึ้งนะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะนำขนมขึ้นนึ่งเนี่ยน้ำคุณจะต้องเดือดจัด เมื่อนำขนมขึ้นนึ่งแล้วเนี่ยก็หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนนะครับ นึ่งไปประมาณ 15 นาที ถ้าทำตามสูตรในคลิปเนี่ยแล้วก็เทคนิคเคล็ดลับที่น้าตึ๋งแนะนำไว้นะฮะรับรองว่าขนมคุณเนี่ยจะออกมาแตกสวยอร่อยนุ่มแน่นอนครับ
คลิปนี้ทำปุยฝ้ายนมสด ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีดังนี้ แป้งสาลีสำหรับทำเค้ก 200 กรัมนะครับ ผงฟู 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 180 กรัม นมสดรสจืด 200 กรัม ไข่ไก่สดๆ ใช้เบอร์ 2 1 ฟอง SP ประมาณ 1 ช้อนชาพูนหรือประมาณ 10 กรัม น้ำมะนาว 1 ช้อนชาครึ่ง สีผสมอาหารตามชอบ กลิ่นมะลิเล็กน้อย เริ่มลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกร่อนแป้งกับผงฟูก่อนนะครับ ร่อนสัก2รอบครับ แล้วเดี๋ยวไปผสมส่วนของของเหลวกันครับ ไข่ไก่เบอร์ 2 สดๆ 1 ฟอง นมสดรสจืด 200 กรัม น้ำตาลทราย 180 กรัม SP 1 ช้อนชาหรือประมาณ 10 กรัม ตีส่วนผสมให้พอเข้ากันครับ ใช้ความเร็วต่ำแป๊บเดียวครับ เติมส่วนของแป้งที่ร่อนไว้ลงไปครับ ใช้ความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อหมดเม็ดแป้งแล้วปาดอ่างสัก1รอบครับ จากนั้นตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงประมาณ 7-10 นาทีครับ
เมื่อครบเวลาเติมน้ำมะนาว 1 ช้อนชาครึ่ง กลิ่นมะลิเล็กน้อยประมาณครึ่งช้อนชา ตีต่อด้วยความเร็วสูงแต่ค่อยๆลดสปีดลงเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็แบ่งผสมสีได้เลยนะฮะ อย่าผสมสีเข้มนะครับเพราะว่าขนมสุกแล้วเนี่ยสีจะเข้มขึ้นอีกนะฮะ ประมาณนี้ก็พอครับ ลักษณะส่วนผสมที่ดีคือไม่ข้นจนเกินไปนะฮะคือตักขึ้นมาแล้วสามารถเทลงเป็นสายอย่างนี้ได้นะครับคือลักษณะส่วนผสมที่ดี ตักใส่ถ้วย ตักประมาณเกือบเต็มถ้วยนะครับ วางเรียงในซึ้งอย่าให้ชิดกันมากครับให้ความร้อนได้กระจัดกระจายได้ทั่วถึง สำหรับการนึ่งเนี่ยรอให้น้ำเดือดพล่านก่อนนะครับค่อยยกซึ้งขึ้นนึ่งโดยก่อนจะยกซึ้งขึ้นนึ่งเนี่ยให้หรี่ไฟลงให้น้ำเดือดปุดๆพอนะครับ เราจะนึ่งด้วยไฟอ่อน นึ่งไปประมาณ15 นาทีครับ สำหรับราคาต้นทุนขนมต่อชิ้นจะตกประมาณ 3.50 บาทนะครับไม่รวมค่าแรงแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะฮะถ้าจะตั้งราคาขายเนี่ยก็ควรอยู่ที่ชิ้นละประมาณ 9-10 บาทจะเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ ถ้าอยากจะลดต้นทุนก็เปลี่ยนจากนมสดเป็นน้ำเปล่าก็จะลดต้นทุนไปได้ชิ้นละประมาณ1 บาทนะครับ เอาละครับสำหรับตรุษจีนสารทจีนปีนี้น้าตึ๋งก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกท่านนะครับ